ในขณะที่ทางด้านของนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ก็แสดงความเห็นใจกกต.เกี่ยวกับการทำหน้าที่ เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามามากนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ว่าถ้ากกต.ใช้อำนาจตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาก็ไม่น่าจะมีปัญหาและอย่างเชื่อนะครับว่ากกต.รู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไรเพราะตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาเพียงพอสำหรับการที่จะพิจารณารับรองสสก่อนที่จะครบกำหนด สามสิบ วันครับ
ที่จริงสำหรับคนทำงานเนี่ยผมคิดว่าไม่ง่ายนักนะครับ เพราะว่าต้องดูสำนวนดูหลักฐาน เพราะฉะนั้นการที่จะวินิจฉัยอะไรไป เร็วไปก็ถูกตำหนิ ช้าไปก็ถูกตำหนิ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าดูว่ามีความพร้อม มีข้อมูลพร้อมที่จะวินิจฉัย แต่ละราย ได้เมื่อไหร่ก็ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ไม่ไม่ควรที่จะไปกดดัน
คุณชวนก็ยังพูดถึงเรื่องของปัญหาสภาล่มด้วยนะครับบอกว่าก็คงจะหมดไปครับเพราะว่าพรรคที่เคยกลั่นแกล้งให้องค์ประชุมไม่ครบนั้นได้มาเป็นฝ่ายรัฐบาลส่วนสสที่จะออกไปเคลื่อนไหวนอกสภานั้นก็ถือเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและจะต้องมีการคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยว่าสิ่งใดควรจะทำหรือไม่ควรทำครับ